Jungle. Audio Jungle.
การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดี มีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโป่งศรีโทน มีการตรวจสอบ ปรับปรุง อาคารเรียน อาคารประกอบห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ประตูรั้วโรงเรียน สิ่งก่อสร้างอื่น ๆ ให้มีความแข็งแรง สะอาดและปลอดภัยพร้อมใช้งาน มีการสำรวจและซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ระบบประปา เช่น ถังดับเพลิง รวมทั้งดีไวซ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ให้มีสภาพพร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดในบริเวณสถานศึกษา ห้องน้ำห้องส้วมปลอดภัย เพียงพอ ถูกสุขลักษณะได้มาตรฐานพร้อมใช้งาน สุขาดี มีความสุข สถานศึกษามีความพร้อมด้านสถานที่สำหรับรับประทานอาหาร โดยจัดให้มีโรงอาหารที่มีสภาพเหมาะสม สะอาด และมีการดูแลรักษาอย่างถูกสุขลักษณะ มีความปลอดภัยของครุภัณฑ์ มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน พัฒนาและดูแลสภาพแวดล้อมให้สะอาดและปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการวางแผนรับมือกับภัยพิบัติและการป้องกันอุบัติเหตุในสถานศึกษา สถานศึกษามีการดูแลความปลอดภัยทางจราจร มีการอบรมให้ความรู้เรื่องจราจรจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการเข้า ออกสถานศึกษาเวลาเช้าและหลังเลิกเรียน สถานศึกษามีสวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน มีมาตรการป้องกันมลพิษต่างๆ การมีน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีอาหารกลางวันอย่างพอเพียงและสะอาด ปลอดภัยเหมาะสมกับวัย มีประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุของนักเรียน มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสุขภาพ เช่น สาธารณสุข เป็นต้น ความพร้อมด้านผู้เรียนและนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี อย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ให้มีความยืดหยุ่น มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา จัดตารางเรียนตารางสอนแล้วก่อนเปิดภาคเรียน สามารถจัดการเรียนการสอนในวันแรกของการเปิดเทอมได้ ดำเนินโครงการค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ค่าหนังสือเรียน ค่าดีไวซ์การเรียน และอื่น ๆ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สถานศึกษามีแผนป้องกันเฝ้าระวังเด็กออกกลางคันและแนวทางช่วยเหลือ ติดตามผู้เรียนที่มีความเสี่ยง พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคาม รู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันภัยทางไซเบอร์ และมีมาตรการหรือแนวทางเฝ้าระวังบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาได้เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดี มีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ตั้งไว้ให้ดี
การนิเทศสัญจร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สอง เป็นการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กระบวนการสำคัญที่ส่งผลให้การบริหารการจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และการนำนโยบาย เก้า จุดเน้นของพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สอง แปลงนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา และการติดตามจุดเด่น จุดพัฒนาการต่อยอดการบริหารการจัดการศึกษา รวมถึงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนและพัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินงานตามเป้าประสงค์ของการจัดการศึกษาในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สอง จึงกำหนดการนิเทศสัญจร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา โดยมีจุดเน้นดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง การจัดการศึกษาปฐมวัย สถานศึกษามีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยที่จัดประสบการณ์พัฒนาการ สี่ ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาของผู้เรียน รวมทั้งดูแลสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกภายในให้สะอาด ปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ มีสื่อ มีของเล่น เหมาะสม และเพียงพอเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จุดเน้นที่ สอง การส่งเสริมการอ่าน ครูจัดทำข้อมูลสารสนเทศการคัดกรองการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกคน ส่งเสริมการอ่านเขียนโดยฝึกซ้ำ ย้ำทวน อ่านทุกวันเขียนทุกวัน เน้นการเขียนตามคำบอก พอนักเรียนเริ่มรู้จักเสียงพยัญชนะ เสียงสักครูเริ่มผสมคำแม่กกา และมาตราแม่สะกดอื่นๆ ฝึกผันวรรณยุกต์ห้าเสียง เริ่มจากอักษรกลาง ทำให้มีนักเรียนที่สามารถทำคะแนนอาทิได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ พบว่านักเรียนมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ครูได้มีการสอนซ่อมเสริม มีสื่อบัตรคำส่งเสริมการอ่านทุกวัน โดยเริ่มจากคำง่ายไปยาก จุดเน้นที่ สาม การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สถานศึกษามีการพัฒนาส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และมีการนิเทศภายในสถานศึกษาด้วยโครงการนิเทศภายในเชิงระบบเพื่อห้องเรียนคุณภาพสู่โรงเรียนคุณภาพอย่างน้อยภาคเรียนละ หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนทั้งระดับกลุ่มคุณภาพการศึกษาและระดับเขตพื้นที่การศึกษาหลากหลายรายการ เช่น กิจกรรมสมุดเล่มเล็ก กิจกรรมคีตมวยไทย กิจกรรมประติมากรรม เป็นต้น จุดเน้นที่ สี่ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา สถานศึกษามีกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยของนักเรียน เช่น เชิญบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาให้ความรู้แก่นักเรียน สถานศึกษามีอาคารสถานที่มีความมั่นคงปลอดภัย มีถังดับเพลิงอยู่ในจุดที่เหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและมีความปลอดภัยต่อผู้เรียน มีการกำหนดมาตรการ แผนเผชิญเหตุ สร้างความปลอดภัยครบทุกด้าน มีห้องน้ำห้องส้วมปลอดภัยเพียงพอถูกสุขลักษณะ จุดเน้นที่ ห้า การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย สถานศึกษามีกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย มีการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ผู้เรียนมีบทบาทในการเรียนรู้มากกว่าผู้สอน นักเรียนมีการกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในชั้นเรียนและครูผู้สอน จุดเน้นที่ หก การมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ สถานศึกษามีกิจกรรมส่งเสริมการมีอาชีพระหว่างเรียน เช่น กิจกรรมคัดแยกขยะ นำขยะไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน มีการสร้างรายได้จากการแปรรูปอาหารจากวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น จุดเน้นที่ เจ็ด การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม สถานศึกษาส่งเสริมพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม และมีการคัดกรองนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้เรียน มีการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นผู้มีความรู้ในการคัดกรองนักเรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ไอ อี พี เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสมต่อผู้เรียน จุดเน้นที่ แปด การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ เอ ไอ มาพัฒนาทักษะ ดิจิทัล ทักษะ ภาษาต่างประเทศ สถานศึกษามีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ เอ ไอ ไปพัฒนาทักษะ ดิจิทัล ทักษะ ภาษาต่างประเทศ หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น สร้างสื่อด้วย เอ ไอ ใช้งานในคลังสื่อ โอเบก Content Center มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยในการสอนทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินเข้าใจง่าย โดยสถานศึกษามีการนิเทศติดตามชั้นเรียน จุดเน้นที่ เก้า การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ สถานศึกษามีการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ โดยมีการนิเทศติดตามอย่างทั่วถึงต่อเนื่องและได้รับความร่วมมือกับเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการออกติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการพูดคุยกับผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางร่วมกันสำหรับนักเรียนที่มีความเสี่ยง มีการสร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือช่วยเหลือนักเรียนที่มีความเสี่ยง โดยมีการสร้างไลน์กลุ่มผู้ปกครองกับครูประจำชั้นทุกชั้นเรียนเพื่อคอยติดตามกำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม และรายงานการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ในระบบ Thailand Zero Dropout อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง
โรงเรียนเล็กๆ กับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของครู ในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลน ครูยังคงยืนหยัดทำหน้าที่ไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่เป็นทุกอย่างสำหรับเด็กๆ ตั้งแต่ครู พ่อแม่ ไปจนถึงแรงบันดาลใจ แม้จะไม่มีเครื่องมือทันสมัย งบประมาณจำกัด หรือแม้แต่ถนนดีๆ ให้เดินทาง แต่พวกเขาก็ยังใช้ใจและความหวัง สร้างโอกาสให้เด็กทุกคนเท่าเทียม โรงเรียนอาจเล็ก แต่หัวใจของครูไม่เคยเล็กเลย
โดยนายนพรัตน์ สมุทรโคตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งศรีโทน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขตสอง